สวัสดีครับเศรษฐีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Ford Everest สองจุดสอง Titanium Plus นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลใหม่ของ Ford นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าฟีเจอร์ใหม่ ห้า อย่างใน Ford Everest นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก Forward Alert System นะครับ หรือว่าระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ ปุ่มควบคุมจะอยู่ที่พวงมาลัยฝั่งขวานะครับ มีปุ่ม สี่ ทิศทางแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มที่บอกไปเมื่อกี้จะควบคุมหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ซึ่งระบบ Forward Alert System จะอยู่ใน Driver Assist นะครับสำหรับการตั้งค่าของมัน เมื่อผมกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Blind Spot นะครับ Cross Traffic Alert นะครับ Cruise Control นะครับ Driver Alert นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอคำว่า Pre-Collision นะครับ กดเลือกมันเลยครับ ให้ติ๊กถูกที่คำว่า on นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เลือกติ๊กถูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า alert sensitivity นะครับ นี่คือโหมดของการเตือนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเจอคำว่า high normal low นะครับ นี่คือระยะที่เราจะเลือกนะครับ ว่าเราจะให้รถเตือนเราในระยะไหนนะครับ ถ้า high นะครับก็จะเตือนตั้งแต่เกิน ยี่สิบห้า เมตรนะครับ normal ก็จะต่ำกว่า ยี่สิบห้า เมตร low ก็จะต่ำกว่า สิบเจ็ด เมตรนะครับ ข้อมูลระยะทางไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการประมาณการเอานะครับ ผมขออนุญาตเลือก high นะฮะสำหรับการเลือกระยะทางแล้วแต่ความต้องการของผู้ขับขี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่า Forward Alert System สำหรับ Disc Indication นะครับ หากผมเลือกติ๊กถูกนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ของเราจะแสดงเป็นภาพกราฟิกเป็นรูปรถให้เราด้วยนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าฟีเจอร์แรก Forward Alert System เดี๋ยวเหลืออีก สี่ ฟีเจอร์นะครับ ติดตามกันคลิปต่อเนื่องกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับการติดตาม Carguru Bysetthi นะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะค้นหาผ่าน Google นะครับ พิมพ์คำว่า Carguru Bysetthi นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Facebook Fanpage ก็เช่นเดียวกันนะครับ พิมพ์ในช่องค้นหา Carguru Bysetthi นะครับ ติดตามกันได้ทุกช่องทางนะครับ YouTube Channel นะครับ พิมพ์ช่องค้นหา YouTube นะครับ ช่องเศรษฐีสงขาวนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวการตั้งค่าฟีเจอร์ใหม่ๆให้เรื่อยๆนะครับ ติดตามกันได้ต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ